ความสามารถ
ใช่ค่ะ ความสามารถ
I am your leader. I am your leader. You're a believer. It's Barbie, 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 Barbie.
All my voguing diva.
เรียนท่านจารุวัฒน์ เกลี้ยงเกลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา คุณภานุปกรณ์ อภินันทนพัฒน์ อุปนายกสมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลา ประธานหอการค้าหาดใหญ่ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน กับผมในนามของบริษัทไทยพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับผู้ว่าการจังหวัดสงขลา และเป็นประธานเปิดงาน Motor Expo Hatyai 2020 ในวันนี้ การจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นงานสำคัญครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ของจังหวัดสงขลา ซึ่งทางศูนย์การค้าเองได้มีส่วนร่วมเป็นปีที่ 5 โดยภายในงานมีการยกขบวนแบรนด์รถยนต์ รถจักรยานยนต์ และบิ๊กไบค์ค่ายต่างๆ ในจังหวัดสงขลามาไว้ในงานเดียว โดยครั้งนี้จะมีการจัดงานทั้งหมด 4 พื้นที่ คือที่หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น 5 นี้นะครับ แล้วก็ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ลานหาดใหญ่หน้าศูนย์การค้า ซึ่งจะเป็นการเทสไดรฟ์ในพื้นที่กว่า 1,500 ตารางเมตร และพื้นที่ใหม่ก็คือโดดเด่นตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นมัลติฟังก์ชันลานกิจกรรมหน้าหาดใหญ่ฮอลล์นะครับ ซึ่งทั้ง 4 พื้นที่ตรงนี้คือรวมแล้ว 5,500 กว่าตารางเมตร ซึ่งมากกว่าทุกปีที่จัดมาอีก 5% นะครับ ซึ่งต้องบอกข่าวดีนะครับว่าตั้งแต่หลังจาก after COVID มานะครับ ทางศูนย์การค้าเองก็มีมาตรการ 7 มาตรการในการป้องกันสร้างความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าในเมืองหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับ เราเองก็เปิดไฟต้นคริสต์มาสนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัวร้านค้าใหม่ๆที่เข้ามาเปิด ทั้งโคอิเตะนะครับ ทั้งคอสเมติกมัลติแบรนด์บิวเทียมนะครับ ซึ่งทำ
ครับ กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านจารุวัฒน์ เกลี้ยงเกลา ท่านผู้อำนวยการอาวุโสเขตภาคใต้บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด ท่านแขกผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกระผมในนาม อุปนายกสมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัดสงขลา และคณะกรรมการสมาคม ในฐานะการจัดงาน Motor Expo Hatyai 2020 มีความรู้สึกยินดีและขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมในงานพิธีเปิด Motor Expo Hatyai 2020 ในครั้งนี้ จากเสียงตอบรับที่ดีในการเข้าร่วมงาน Motor Expo ของพี่น้องชาวใต้ตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา ทำให้สมาคมเล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะต้องให้มีการจัดงาน Motor Expo Hatyai 2020 ครั้งที่ 5 ภายใต้แนวคิด นวัตกรรมยานยนต์เปลี่ยนโลก ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 ธันวาคม 2563 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล
Motor Expo Hatyai 2020 ครั้งนี้ ได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ทางสมาคมได้ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันเปิดงาน Motor Expo Hatyai 2020 ครั้งที่ 5 ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ที่นี้นะคะร่วมกันนับถอยหลังนะคะเพื่อเข้าสู่พิธีเปิดงาน Motor Expo Hatyai 2020 ไปพร้อมกันนะคะ นับ 5 4 3 2 1 เชิญค่ะ
ยอดจริงนะฮะยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยครับ
เกิดขึ้นแล้วนะคะสำหรับงาน Motor Expo Hatyai 2020 ค่ะ ครั้งที่ 5 นะคะ
ใช่ครับ